ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำสบู่บาธบอมสำหรับแช่ในอ่างอาบน้ำใช้เองง่ายๆค่ะ สบู่ที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสบู่แฟนซี สีหวานๆ สีชมพูแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ง่ายๆที่เราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นแป้ง สองช้อนโต๊ะ อันที่สองจะเป็นกรดมะนาวผง สี่ช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา สี่ช้อนโต๊ะ น้ำมันมะพร้าว ซึ่งละลายแล้วนะคะ สองช้อนโต๊ะสำหรับน้ำมันมะพร้าวนี่นะคะ ถ้าตอนที่เราจะใช้มันจับตัวเป็นไข เราก็สามารถไปใส่ในไมโครเวฟให้ละลายได้นะคะ แล้วเราจะต้องมีสีผสมสบู่สีชมพู มีถ้วยผสม แม่พิมพ์ยางซิลิโคน เราควรที่จะต้องมีถุงมือและไม้ไอติมแท่งสำหรับคนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะผสมสีผสมสบู่กับน้ำมันมะพร้าวเข้าด้วยกันหลังจากนั้นเราจะเทส่วนผสมทุกอย่างลงลงไปในถ้วยผสม ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ พอเราใส่ถุงมือแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้มือในการผสมแบบนี้ค่ะ พอผสมเสร็จแล้วเราก็จะตักส่วนผสมทั้งหมดลงในแม่พิมพ์ แล้วเราก็จะต้องทิ้ง ไว้ให้แห้งนะคะ สักประมาณ หนึ่งชั่วโมง พอแห้งแล้วนะคะ เราก็จะได้สบู่บาธบอม ซึ่งเราก็จะค่อยๆแกะออกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะทดลองใช้ให้ดูนะคะ โดยเราเตรียมน้ำเปล่าเอาไว้แล้ว โอ้โอ สบู่เสียหายหนึ่งก้อน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ก้อนนี้ทดลองให้ดูนะคะ สบู่บาธบอมแฟนซีของเราก็จะเป็นสบู่สีหวานน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ เราก็จะลองใส่สบู่ลงไปในน้ำนะคะ ใส่ก้อนเล็กลงไปก่อนนะคะ แล้วตามด้วยก้อนใหญ่ สบู่บาธบอมของเรานะคะ ก็เป็นสบู่ที่มีฟองซู่ซ่า สีสันสวยงาม แล้วก็สามารถใช้แช่น้ำได้จริงๆนะคะ เท่านี้เราก็ได้สบู่บาธบอมแช่อ่างอาบน้ำที่สามารถทำใช้เองได้ง่ายๆแล้วค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด Subscribe ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณผู้ชมช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆ เรากลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ